สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ครูชื่อนายคุณนิธิ สังขะทา ชื่อเล่นชื่อเติ้ลหรือครูเติ้ล เรียนจบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด เอกดนตรีพื้นบ้านครับผม วันนี้เป็นชั่วโมงแรกที่เราได้เรียนด้วยกันนะครับ ครูจะมาสอนการบรรเลงโหวดและการเป่าโหวดขั้นพื้นฐานนะครับผม โดยที่ครูจะมีโหวดให้คนละตัวนะครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกจะเป็นการไล่โน้ตของโหวด โดยโหวดจะมีอยู่ 5 เสียงนะครับ เริ่มจากลูกแรก มี ซอล ลา โด เร มี ซอล ลา โด เร มี ซอล โดยที่โหวดปกติแล้วจะมี 12 ลูกนะครับ ตั้งแต่เสียงต่ำจนถึงเสียงสูง จากมีจนถึงเสียงซอลสูง แล้วการไล่โน้ตโหวดครูจะสาธิตให้นักเรียนนะครับ 1 รอบ นี่ครับผม ตั้งแต่โน้ตแรกถึงโน้ตซอล โน้ตสุดท้ายเป็นเสียงสูงนะครับ แล้วครูจะมาบอกวิธีการเป่าโหวดนะครับ โดยที่การเป่าโหวดจะมีอยู่4ลมด้วยกันนะครับ 4ลมหลักคือ 1 ลมยาว จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผม ลมยาวก็คือการที่เราเป่าลม1ครั้งให้ลงไปดูในลูกโหวดให้ยาวที่สุดที่เราจะทำได้นะครับ 2 ก็คือลมตัดนะครับ ลมตัดก็คือการที่เราเป่าโหวดข้ามเสียงหรือการข้ามตัวโน้ตที่ห่างกันเกิน2ลูกหรือ1ลูกนะครับ จะเป็นการเป่าในขั้นตอนที่2คือใช้ในการที่เราต้องเป่าโน้ตที่เป่าเร็ว และให้เพิ่มความคมชัดของตัวโน้ตนะครับ ลมที่3ก็คือลมสะบัดนะครับ ก็คือการที่เราสะบัดจากเสียงซอนไปแตะเสียงลานะครับ แบบนี้ครับครับผมใช้ได้ทุกเสียงนะครับ เป็นการที่เราสะบัดในลายเพลงหรือโน้ตเพลงและลายบรรเลงทั่วไปนะครับ ลมที่5หรือลมที่4 ลมที่4จะเป็นการอ้อนลมนะครับ แบบนี้นะครับ ครับผม ลมที่ 4 จะเป็นการที่เราเป่าลมจากภายในให้เป็นเหมือนคลื่นนะครับ ให้ออกมาเป็นเสียงแบบนี้ครับ อย่างที่ครูเป่านะครับ เดี๋ยวครูจะให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ ครับผม ส่วนลมที่ 5 อันนี้ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านี่เป็นแค่ลมพื้นฐาน4ลมนะครับ และวันนี้ครูจะมาสาธิตการ เป่าลายเต้ย3จังหวะ ลายเต้ย3จังหวะ ครูจะยกตัวอย่างเช่นลายเต้ยโขงให้เรียนไปทำการบ้านก่อนนะครับ วันนี้ครูจะต่อลายเต้ยโขงนะครับ โดยที่โน้ตของดนตรีพื้นบ้านจะมีอยู่ 1ห้องต่อ8บรรทัดนะครับ เป็นจังหวะยกตก มีจังหวะ2 4 หรือ 4 4 นะครับ โดยที่โน้ตบรรทัดแรกของลายเต้ยโขง ครูจะสาธิตการเป่าให้ฟังนะครับนักเรียน ครับผม นี่คือบรรทัดที่1นะครับ บรรทัดที่2ก็เป่าเหมือนเดิมนะครับ เป่าเหมือนกันเหมือนบรรทัดที่2เหมือนบรรทัดที่1นะครับ ครับผม ไหนนักเรียนลองเป่าตามครูดีนะดูนะครับ โอเคครับนักเรียน บรรทัดที่3นะครับ ครับผม และบรรทัดที่4นี่คือลายเต้ยโขงนะครับ มีอยู่4บรรทัด ครับผม และครูจะให้การบ้านกับนักเรียนนะครับ ภายในอาทิตย์นี้ ให้เรียนไปฝึกซ้อมการเป่าโหวดสีลมนะครับ ที่ครูได้บอกไป ครับผม นักเรียนจำได้ไหมครับว่าลมที่1มีลมอะไรครับ ลมที่1มีลมยาว ลมที่2เป็นลมตัด ลมที่3เป็นลมสะบัด ลมที่4เป็นลมอ้อนนะครับ สำหรับคาบนี้ ก็หมดเวลาลงแล้ว ครูขอ ปล่อยให้เรียนไปพักผ่อนตามสบายก่อนนะครับ รอเรียนคาบหน้า สวัสดีครับนักเรียน